ดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับผม มาพบกันหลังหวยออกนะครับผม อืมขอแสดงความยินดีนะกับคนที่ได้โชคลาภศูนย์เก้านะ ดัง ศูนย์เก้านะทั่วอุดรเลยนะครับผม ดังตั้งแต่หลังวันออกมาแล้วแหละนะฮะ ศูนย์เก้านะคาดว่าศูนย์เก้าจะต้องมานะมากันเพียบนะคนได้เป็นแสนก็มีนะ อ่ะดีใจด้วยนะครับผมอ่ะเรามาดูรางวัลว่าออกตัวไหนบ้างนะ ตามชมเลยนะครับผมไม่เสียเวลา อ่ะใครโชคดีบ้างครับผม งวดวันที่หนึ่งมิยอหกหกนะออกที่หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองนะเลขล่างศูนย์เก้า เลขหน้าหกแปดหนึ่งนะครั้งที่สองก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เลขหลังก็เก้าเจ็ดหนึ่งครั้งที่สองก็สามแปดหกนะฮะ เรามาตามชมนะฮะช่องปู่เยี่ยมพารวย เข้าที่ตัวไหนบ้างนะอ่าเรามาดูเลขติดก่อนนะ เลขติดกันนะ เลขติดเข้าไหมเข้าไหมเลขติดนะ เข้าครับผม หนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามเลขติดจะต้องมีหกเจ็ดแปดเก้านะหกเจ็ดจะต้องมานะ ติดที่เจ็ดนะ ติดที่เจ็ด อ่างวดนี้งวดนี้ หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง เดี๋ยวขอเป็นสีใหม่นะ ไม่ค่อยออก หนึ่งสองห้าสอง เจ็ดสองนะอ่าเลขติดตัวไหนครับผม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ อ่าห้าหกเจ็ดแปดจะต้องมานะเลขที่จะมาก็คือห้ากับหกนะงวดต่อไป อ่ามันติดหกเจ็ดหกเจ็ดติดที่เจ็ดนะฮะห้าหกจะต้องมาหนึ่งตัวนะงวดต่อไป เลขติดชุดนี้นะนำไปเป็นเลขวิ่งได้เหมือนกันนะ เข้ายาวนะครับผม ตั้งแต่งวดหนึ่งเจ็ดมานะหนึ่งเจ็ดห้าสองเจ็ดสามนี่ เข้ายาวนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงวดแล้วนะครับผม เจ็ดงวดงวดนี้งวดที่แปดงวดอื่นไม่ได้ไล่นะ ต่อไปห้ากับหกนะห้ากับหกจะต้องมานะครับผม อ่าเรามาดู เลขดับเอาอยู่นะ เลขดับ กี่ห้องหกห้องของปู่เยี่ยมพารวยนะ สามสี่ห้าหกนะไม่มีเจ็ดสองนะหกเจ็ดแปดเก้าไม่มีสองเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งสองไม่มีสองเจ็ดเจ็ดสองสองสามสี่ห้าก็ไม่มีสองเจ็ดเจ็ดสอง ห้าหกเจ็ดแปดแล้วไม่มีเจ็ดสองสองเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งไม่มีสองเจ็ดเจ็ดสองนะ เลขมันจะออกซิกแซกได้เท่านั้นเองนะออกตรงไหนนะวงกลมให้ดูตรงนี้ เป็นคู่ซิกแซกนะ หกเจ็ดกับหนึ่งสองสองสามกับ เจ็ดแปดนะนี่เห็นไหมมันจะซิกแซกกัน อ่ะละงวดนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะตอนหลังกันแล้วกันนะครับผม อ่ะเอาอยู่ไปแล้ว อ่ะต่อไป เลขที่เข้าเป็นสูตรมีไหมนะฮะ มีอยู่สูตรหนึ่งเข้านะครับผม ทำหลายๆสูตรเอ๊ะสูตรนี้แอบมาเข้านะตามชมนะ เข้าแบบไหนนะ หลักหน่วยบวก สามนะได้วิ่งหกเจ็ดแปดก็จับกันนะฮะหกเจ็ดแปดมาจับเก้าศูนย์หนึ่งจับสองสามสี่นะ จับแบบไขว้กันนะครับผม นี่มันเข้านะ วิ่งหกเจ็ดได้หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดนะสามชุด สุดท้ายนะสามชุด เข้านะถ้ากลับก็หกชุดนะสองเจ็ดนะครับผม นี่ตรงนี้นะสองเจ็ดเจ็ดสองนะเข้าตรงนี้ ตรงนี้นะ มันเหลือกี่ชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบชุดนี่กลับไปแล้วนะ ตัดแล้วเหลือแค่นี้นะฮะตัดเจ็ดอย่างเดียวเหลือหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ด หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเหลืออยู่หกชุดนะฮะ นี่นะนี่นะเข้านะครับผม อ่ะงวดนี้ทำให้ดูได้ไหม ทำได้นะ ทำอย่างไรทำอย่างไรนะ เอา สูตรที่มันถูกเอามาเป็นพระเอกนะ สูตรอื่นก็เฉียดเฉียดไปนะ เอาเป็นพระเอกเลยนะ หน่วยบวกสาม จับวิ่ง อ่าหกเจ็ดแปดนะ วันนี้ได้ตัวไหนนะ หน่วยบวกสามมีไหม ใครโชคดีบ้างนะครับผม หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองนะครับผม เดี๋ยวเอาสีนี้เขียนดีกว่าสีแดงเขียนนะฮะ หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสอง เลขวิ่งนะที่เก้าศูนย์เก้านะ เราสองนี่เราบวกสามเลยนะบวกกับสามได้วิ่งนะ วิ่งตัวไหนครับผม เป็นห้าหกเจ็ดนะ อ่าแปดเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งสองสาม นี่เราจะจับใส่กันอย่างนี้นะ อ่าจับให้ชมหน่อยได้ไหมอ่าได้เลยนะครับ ตัววิ่งมันห้าหกเจ็ดนะครับผม ห้าหกเจ็ดนะจะต้องมาตัวไหนนะ เรารับประกันว่าห้ากับหกจะต้องมานะฮะ ตัวมันมานะ เอาตัวนี้ตั้งนะห้าหกเจ็ดตั้ง ใส่แปดเก้าศูนย์นะครับผม เสร็จแล้วก็สแลดกันนะห้าหกเจ็ดตั้งใส่แปดเก้าศูนย์ อ่าสแลดกันนะอย่างนี้นะปั๊บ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 นะ เราจะได้ตัวเลขที่ห้าเก้าเจ็ดนะครับผม อีกตัวหนึ่งได้แปดหกศูนย์ เราก็จะจับกันแล้วครับผม เก้าศูนย์หนึ่งเอา ศูนย์เป็นหลักเอาห้าเก้าเจ็ดเอาตัวไหนเป็นหลักนะฮะ ห้า เอาห้าห้าห้ากับเจ็ดเป็นหลักนะฮะ ห้ากับเจ็ดเป็นหลักก็จะเอาที่ ห้าเก้าเก้าห้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะฮะ แปดหกศูนย์ เอาตัวไหนเป็นหลักครับเอาหกเป็นหลักนะหกแปด แปดหก หกศูนย์ศูนย์หก อ่าเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะ ห้าหกเจ็ดใส่กันหนึ่งสองสามนะครับวันนี้ประกบเสร็จแล้วนะ ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสาม ปั๊บปั๊บนะ จับมัดคอกันนะ ได้ห้าสองเจ็ด แล้วก็ห้าสองเจ็ดนี่นะแล้วก็หนึ่งหกสาม จับนะ ใช้ห้ากับเจ็ดเป็นหลักนะฮะตัวนี้นะห้ากับเจ็ดเป็นหลัก ห้าสองสองห้าห้าเจ็ด เจ็ดห้า ตัวนี้ก็ใช้หกเป็นหลักนะ หกหนึ่งหนึ่งหก หกสามสามหก ห้าหกเจ็ด เอาห้าหกมาติดหมดเลยนะครับผม ห้าติดหมดหกติดหมดหกติดห้าติดห้าติดหกติดหกติดนะฮะ อ่า กลุ่มที่จะมานะครับผมประมาณนี้นะฮะ ต้องมาหนึ่งตัวนะฮะ ได้เก้าห้าห้าเก้าหกแปดแปดหกหกศูนย์ศูนย์หกห้าสองสองห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกหกสามสามหก หาตัดได้ไหมหาชุดมาตัดนะฮะ หมดเวลาพอดีนะฮะยังไม่ตัดนะครับผมเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวตัดให้ดูในคลิปหน้านะฮะ รอตัดนะ รอตัดว่าจะเหลือเลขกี่ตัวนะมีทั้งหมด แปดสองสิบหกสิบหกตัวนะเดี๋ยวรอตัดนะครับผม จะตัดให้เหลือน้อยที่สุดนะครับผม สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ด อ่ะเห็นตัวมันแล้วแหละนะตัดออกไปได้หลายตัวเหมือนกันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ด เอาเหลือครึ่งต่อครึ่งนะ เอาตัวไหนจะมารอตัดก่อนนะครับผม ตัดพอคร่าวๆนะ อ่าห้าสองสองห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่ออกไปแล้วนะ ตัดออกไปแล้วนะชุดนี้ ชุดนี้ทั้งชุดตัดออกไปเลยนะ แล้วก็หกแปดแปดหกอ่าตัดออกไปเลยนะ อ่ะเหลือไม่กี่ชุดครับผม นี่แหละชุดจะมานะ ชุดนี้กับชุดนี้นี่แหละ อ่ะอำลาพระจากเท่านี้นะครับผม มาตามชมคลิปหน้าว่าเลข วิ่งเราได้แล้วเลขจะมาในชุดไหนนะ อ่ามาห้ากับหกทราบแล้วห้ากับหกมาแล้วจะมาชุดไหน อำลาพระจากกันเท่านี้ครับผมไปแล้วไปแล้ว